สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับสุทธิพงษ์บางละกำ กับช่อง Hotel Sierra Six Zulu India Quebec สุทธิพงษ์วิดีโอนะครับ วันนี้มีงานซ่อมนะครับลูกค้าแจ้งแอร์ไม่เย็นแอร์รั่ว กับช่อง Hotel Sierra Six Zulu India Quebec สุทธิพงษ์วิดีโอเช่นเคยนะครับสำหรับเคสนี้เป็น แอร์เก่าที่ลูกค้าย้ายมาติดตั้งได้เพียงเจ็ดเดือน ตามคำบอกเล่าของลูกค้านะครับ จากการตรวจสอบน้ำยาในระบบมีน้อยท่อเป็นน้ำแข็ง ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างาน ก็ทำการ วัดแรงดันน้ำยาให้ลูกค้านะครับเพื่อจะได้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ท่อเป็นน้ำแข็ง น้ำยาในระบบมีน้อยท่อเป็นน้ำแข็ง ขอบคุณลูกค้าที่เรียกใช้บริการ หากลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็น ติดต่อซ่อมแอร์ล้างแอร์ เติมน้ำยาแอร์ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ห้า สุทธิพงษ์บางละกำเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ห้า อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์ไม่เย็นแอร์รั่วนะครับ ต้องการล้างแอร์ ซ่อมแอร์เช็คแอร์นะครับ ติดต่อ สุทธิพงษ์บางละกำ น้ำยาบ่มีจักหน่อยได้เด้นี่
หัว
ที่เหลือนี่มันคิดคิดแต่แรงลมอัด
มันสิมันเกี่ยวกับหัวกับหยังบ่ครับ
มันอาจจะหัวนะนี่ ไอ้ที่สามสิบห้านี่คือ คือเหลือแต่ลมอัดเด้นี่ลมมิตรลมข้างในลมที่มันคอมมันทำงานน้ำยาบ่มีแล้ว มีแต่ลมข้างในมีแต่ลม
มันสิรู้บ่ครับว่ามันรั่ว
ต้องเฮ็ดสุญญากาศไป แอร์หัว
รั่วจั่งใด
โอ้โหหัวตรงไหน แอร์รั่วแอร์รั่ว ติดติดโดนไปเนี่ย
หกเจ็ดเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน เจ็ดเจ็ดเดือนอยู่ช่วงแรกๆเป็นปะ
ใช่ช่วงแรก
อ่าเย็นช่วงแรก
ว่ามันของมันเป็นแต่ว่าเดือน
แล้วเอาเบรกเกอร์ลงได้ก็ได้นะ ทั้งสองตัวเลยครับทั้งสองตัวเลย แอล จี ไม่มีปัญหาหรอก แอล จี ล่างก็คือ แอล จี นี่ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์เหมือนกันตัวนี้ นี่เป็นการซ่อมแอร์รั่วจากสถานที่จริงนะครับแอร์ แอร์ทั้งหมดสองตัว ก็จะมีการตัดคลิปบ้างนะครับ เพราะว่า ถ้าทำกันจริงๆก็หลายชั่วโมงนะครับ แอร์สองตัว เฮ็ดตัว แอล จี ก่อนเนาะล่าง แอล จี ก่อน
ไอ้ตัวนี้สิเฮ็ดมื้อนี้เลยบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้เฮ็ดมื้อนี้ตัวเฮ็ดทีหลังมันต้องไล่ก่อนไล่ระบบ ขั้นขั้นสอมหัวนี่ถ้าน้ำยาพร้อมมันติอยู่พันห้าร้อยเด้ เบ็ดเสร็จเลย ตัวน้ำยามันมันเฮ็ดระบบใหม่เลยนะ โอ้โหมันหัวหม้องใด
เครื่องเครื่องนี้
เครื่องนี้
มันเป็นหัว
น่าจะไม่รู้เหมือนกันเครื่องเครื่องเดียวเนี่ยมันบ่ไรระบบพันหารถอีกบ่ได้สิ
ผมต้องกลับไปน้ำยาได้เนี่ยเพราะน้ำยาสี่หนึ่งศูนย์บ่ได้มานำ
อ๋อต้องกลับไปเอาน้ำยาอีก
เอาแต่สามสิบสองกับ อาร์ ยี่สิบสองมา
ร้านที่ใส่ค่ะนี่
เวลาที่แยกเครื่องล้างจานโรงเรียนมันโก้คนละ คือได้เบอร์โทรมาจากไหนสั่น
มึงอยู่ในเน็ต
เออเบอร์ในเน็ต
มันกระเด้งขึ้นของมันของสาขามันกระเด้งขึ้นว่ามีร้านใดแน่สินะ เออก็เลยเห็นก็เลย
เอาเครื่องนี้มันเลี้ยวกันก็ได้ครับเครื่องนั้นเดี๋ยว
เครื่องนั้นเดี๋ยวไม่ว่าอยากให้เครื่องนี้มันนะ
พอดีมันเด็ก
ของเราก็คืออยากเฮ็ดเครื่องนี้เลย
ใส่ประจำห้องนั้นมันเด็กหน่อยมันไม่ค่อยได้เปิดมันเลย
เหมือนอยู่แนวอยู่ เสียงโทรศัพท์พี่ว่า เสียงแบบโทรศัพท์
การการการ การการ การการ การ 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 อย่าลืมกดติดตามช่อง Hotel Sierra Six Zero India Quebec สุทธิพงศ์วิดีโอนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป อย่าไปวิชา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 อย่าไป วิชักอย่าไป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 วิชักอย่าอย่าไปวิชัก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 อย่าไปอย่าไปวิชัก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  เติมน้ำโลเติมน้ำน้ำโลโลเติมน้ำโลเติมน้ำน้ำโลเติมน้ำโลเติมน้ำน้ำโลเติมน้ำน้ำโลเติมน้ำโลเติมน้ำน้ำโลเติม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 น้ำโล